มาแล้วลูกจ๋าโกเบโก้ที่หนูอยากได้
โอ้เล็กพริกขี้หนู มาหลังครับแต่ว่าจะเข้าวินก่อน โอ้ยไอตัวเล็กมันเร็วใช่ละ มา ไล่เทตัวกันครับ แม่ตัวเล็กนี่เร็วจัดเลย นี่แหละครับคือเล็กพริกขี้หนู ในทีมของดาบชัย พิชาติเจริญทรัพย์ ว้าว ถึงเย็นแล้วผู้ชมจวนจะ6 โมงแล้วครับ5 โมงกับอีก45 นาที อ่ะ พาผู้ชมครับมารับชมโกเบโก้ SK045 นะครับเทียบเท่ากับ Mark II 120 ในทีมของพิชาติและก็ดาบชัยนะครับ คันนี้บอกขายฮะอยู่ที่ 420,000 มาแล้วครับ โกเบโก้ที่หลายคนอยากได้ ราคานี้พร้อมใช้งานเลยนะครับขายตามสภาพครับมือบุ้งกีมีอาการโคลงเคลง อายุอานามตัวรถ บ่งบอกว่านี่คือรุ่นคุณทวดแต่ว่ายังสามารถทำงานได้อยู่ครับ มาดูการยกบูมการงัดซุง ต้นไม้พวกนี้คือฝีมือของเขานะ 420,000บอกขายนะฮะราคาก็ถือว่า น่าสนใจอยู่ครับถ้าเกิดว่าสนใจ ติดต่อ 082 835 3901 โทรมาได้เลยนะครับรถยังทำงานอยู่ทุกวันฮะ ดูสังเกตควันครับ ไม่มีควันขาวนะ เป็นควันดำฮะ ถือว่าเครื่องยังฟิตอยู่ แหม่บูมอาร์มันยกขึ้นมันไม่โหลดก็สุดจัดแล้วครับ นี่เถ้าแก่ใหญ่ฮะ ขับเองลุยเอง อยู่ข้างๆก็เป็นเล็กพริกขี้หนูครับ เอามาช่วยกัน ทำโปรเจกต์โคกหนองนาโมเดล แม่ ถือว่าพริ้วเลยครับ มา ดูกันจะๆต่อครับ คุ้มไหม เครื่อง4สูบเทอร์โบนะครับ ปั๊มนั้นทำมาใหม่แล้ว สวิงคล่องยกคล่องนี่ก็ถือว่าผ่านแล้วครับ <laughs> พี่ดาบอกว่ายังใช้ได้ยังแจ๋วอยู่40ยังแจ๋ว <laughs> นี่ สังเกตมือฮะ control ไปตามมืออยู่ครับ ไม่มีแอร์ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำคอมใหม่น่าจะใช้ได้ครับ อย่างที่บอกครับว่าขายตามสภาพ แต่ซื้อไปแบบนี้ก็คือทำงานได้เลยเหมือนกัน ลงทุน 420,000 ครับ เอาไปหาตังค์ เชื่อเหลือเกินครับว่า2 เดือนก็ได้ทุนคืนละ น้ำมันฮะ ทางทีมงานบอกว่าเติมวันละ 2,000 ยังเหลือๆอยู่นะ เติมมาตั้งแต่เมื่อเช้าครับ8โมงจนถึงตอนนี้นะครับจวนจา6โมงแล้ว ยังทำงานได้อยู่ครับ ก็ถือว่าลงตัว กับสภาพรถแบบนี้ราคาประมาณนี้ หาไซส์ได้แล้วครับบันเนี่ย นี่นะครับคลิปก่อนหน้านี้เราลงไปแล้วฮะต้นไม้ต้นนี้ ฝีมือเขานะโค่นได้หมดครับ แล้วก็หลายๆต้นฮะล้มต้นไม้สบายมาก ถามว่ามีรั่วไหมเป็นธรรมดาครับรถอายุนานประมาณนี้ ก็เก็บซึมไปแล้วฮะ อ่ะเจอขุมทรัพย์ครับ ตรงนี้เราเรียกว่า ดินปลวก จอมปลวก ถ้าไปขายก็รถหนึ่ง400 300ประมาณนี้ครับ เอาไปปลูกฮะ ปลูกผัก ปลูกต้นไม้นี่งาม อ่ะเรียบร้อยครับ ในคลิปนี้ฮะ เดี๋ยวหยุดให้กับทางนี่เจ้าถิ่นครับ <laughs> วัว มันตื่นนะผู้ชม ให้วัวไปก่อน ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ อ่ะอย่าลืมนะครับ ของดีมีมาไม่บ่อยครับ ใครเร็วกว่าก็จัดไปเลยครับ เข้าสู่ช่วงหน้าขุดเต็มตัวแล้ว ราคาต่อรองกันได้อยู่นิดนึงเสียชาติบอกฮะ